ห้าคำพูด ห้าอุปสรรคที่ขัดขวางความสำเร็จค่ะ หนึ่ง ขี้เกียจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดคำว่าขี้เกียจ เราจะเลิกทำไม่อยากรับผิดชอบในสิ่งนั้นๆ สอง เบื่อค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดคำว่าเบื่อ สมองจะสั่งไม่ให้เราเรียนรู้สิ่งนั้นๆต่อ เพราะเรารู้สึกว่าฉันไม่สนใจและฉันไม่อยากทำละ สาม ทำไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เราจะขับไล่ตัวเองออกจากสิ่งที่ทำทันทีค่ะ จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้หรอก สี่ เหนื่อย พอเราพูดคำว่าเหนื่อยร่างกายของเราจะอ่อนแอลงทันทีค่ะ ห้า ยาก เมื่อไหร่เราพูดคำว่ายาก เราจะบล็อกความสามารถของเราค่ะ เราจะรู้สึกว่าฉันทำไม่ได้หรอก มันยากเกินความสามารถของฉัน เราจะบล็อกความสามารถของเราค่ะ เปลี่ยนคำพูด ห้า คำนี้ เป็นคำที่ทำให้เราประสบความสำเร็จกันค่ะ ขี้เกียจเป็นไม่ขี้เกียจ ฉันเป็นคนที่ขยัน เบื่อ ฉันสนใจ ทำไม่ได้ ฉันทำได้ เหนื่อย ฉันไม่เหนื่อย ฉันกระตือรือร้น ฉันแอคทีฟ ยาก ไม่ยากเลย ง่ายมากสำหรับฉัน มีสิ่งอะไรท้าทายเข้ามาใหม่ ลองทำดู ลองทำใหม่ เมื่อเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก เปลี่ยนคำพูดที่เราจะจะใช้ ห้า คำพูดนี้เปลี่ยนค่ะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จนะคะ เคล็ดลับดีๆสำหรับความประสบความสำเร็จ มาประสบความสำเร็จกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ชเอ Easy Money